สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสาน มารีวิวโซนิกตัวใหม่แท้เอกสารครบโอนภาษีขาดเกินนะผม คันนี้ชุดสีสวยนะผมไม่มีแตกไม่มีหักนะ ชุดสีใหม่ๆเลยนะผม เครื่องดีนะผมไม่ดังไม่ควรนะผมระบบไฟติดครบนะผม ล็อกคอไม่ได้นะผมล็อกเบาะได้นะ คาบูเดิมกองเดิมนะผม ฟังเสียงกันครับ สตาร์ทติดง่ายนะผมง่ายมากนะผมสตาร์ททีเดียวติดนะ แต่ดังนะผม แบตไม่มีนะ ไฟต่ำไฟสูงติดครบหมดนะผม อ่ารถอยู่บางปูนครสมุทรปราการผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยนะผมมัดจำก่อนส่งนะ เครื่องเงียบๆนะผมเงียบกิ๊บเลย เบรกหลังไม่อยู่นะผมเอาไปไล่น้ำมันเอานะ ขับนิ่มๆเลยนะผม ไม่ดังไม่ควรนะผม สนใจสอบถามได้เกจน้ำมันใช้ได้นะผมไม่ความเร็วไม่ขึ้นนะไฟเกียร์ขึ้นนะผม ความร้อนขึ้นนะผม ตานิ่มๆนะผม โอเคครับผมสวัสดีครับผม